Phonics First Online หลักสูตรภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดสำหรับเด็ก สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษพร้อมปลุกจินตนาการและสร้างนิสัยรักการอ่านกับ STEP Storytelling English Program สำหรับเด็กวัย 3-5 ปีโดยเฉพาะ
Hello, boys and girls. And a red apple. What will he eat next? Roar!
ลูกของคุณจะได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านนิทานชื่อดังระดับโลก 27 เรื่อง อาทิเช่น The Very Hungry Caterpillar, Silly Suzy Goose, Little Blue Truck, Goodnight Moon, Lama Love to Read และอื่นๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้ลูกซึมซับสำเนียงแบบเจ้าของภาษา
We've got to go through it. Look here, you two, is the best music.
มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ และที่สำคัญยังได้เรียนรู้การออกเสียงแบบโฟนิกส์ผ่านกิจกรรมนิทาน หุ่นมือ เพลง เกม และงานศิลปะสร้างสรรค์
Ride on our little blue truck.
Big apple.
It's got this huge semicircle.
And two.
สอนโดยคุณครูเจ้าของภาษาแสนใจดีที่เชี่ยวชาญการสอนโฟนิกส์จากประเทศอังกฤษ
G, G, great.
Great.
ลูกของคุณจะได้มีปฏิสัมพันธ์และทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครู
Now this is Rio and I'm Sophie. No, Rio.
Hello, Rio.
Apples and bananas.
สามารถเลือกเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โดย Phonics First Online จะจัดส่งชุดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้คุณถึงบ้าน เพื่อให้ลูกของคุณสนุกกับทุกบทเรียน และได้รับประสบการณ์ทางภาษาอย่างแท้จริง
Wow, yummy. Susie girl.
ผู้ปกครองมั่นใจและให้การยอมรับว่า Phonics First Online ช่วยให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอน
Good job.
สมัครวันนี้รับสิทธิพิเศษจากราคาปกติ 12,500 บาท ลดทันที 40%เหลือเพียง 7,500 บาท พร้อมรับ Phonics A to C Flashcards เสริมคำศัพท์และทักษะการออกเสียง ABC Activity Sheets สำหรับทบทวนบทเรียน และชุดอุปกรณ์ศิลปะสร้างสรรค์จำนวน 27 ชุด พิเศษสุดสำหรับช่วง Early Bird รับของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ชุดหนังสือ Peep Insight Collection จาก Usborne มูลค่า 1,875 บาท รวมมูลค่าของแถมทั้งหมดกว่า 5,100 บาท เริ่มต้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างถูกวิธีตั้งแต่วันนี้ที่ Phonics First Online ผู้นำในการสอนภาษาอังกฤษหลักสูตร Phonics สำหรับเด็กไทยโดยเฉพาะ